ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นกล้องติดรถยนต์ตัว เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะคะ แล้วก็มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ เรื่องการตั้งค่าวิธีการตั้งค่านะคะ เข้าไปที่การตั้งค่า นะคะ ตัวแรกนะคะให้ไปที่ตั้งค่าวิดีโอนะคะ แล้วก็ตัวแรกที่ลูกค้านะคะเอาไปจะต้องตั้งค่าคือบันทึก Loop นะคะ บันทึก Loop นะคะ ลูกค้ามันจะปิดอยู่ทีแรกอะ่ะมันจะขึ้นว่าปิดอยู่นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Loop แล้วก็เลือกเลยว่าเราจะตั้งที่หนึ่งถึงห้านาทีหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีห้านาทีนะคะ ก็ให้ลูกค้าตั้งไปตัว Loop ตัวนี้จะเป็นการตัดภาพนะคะ เวลาบันทึกมันจะตัดที่ลูกค้าตั้ง เช่นลูกค้าตั้งสองนาที มันก็จะตัดภาพที่สองนาทีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าถามกันเยอะ นะคะ คือตัว G-Sensor นะคะ G-Sensor ตัวนี้ลูกค้าต้องไปเปิดด้วยนะ มาที่แรกอ่ะมันจะปิดอยู่อย่างนี้นะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าเปิดที่ G-Sensor แล้วตั้งไปที่ต่ำนะคะ G-Sensor ให้ตั้งที่ต่ำนะคะ สองตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมาก ก็ให้ลูกค้าตั้งตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ